มันรอบเช้า อืม ใช่
อืม
ตอนแรกนึกว่าหมู่ฟังข้างหน้า ว่าฟังข้าง
เดี๋ยวรอเขาคงจะประกาศแล้ว คงจะข้างหน้าเนาะว่า เราต้องต้องเช็คชื่อป่ะล่ะเช็คชื่อเช็คหยังตามขั้นตอน
ไอ้
อันนี้มาหาโฮมอยู่เลย <laughs> มันมีโฮมหาที่นั่งนั่ง
เออ
อืม
มีแต่ไอ้รุ่นเรียนพันกว่าคน
เหรอ
ใส่ชุดสีดำมาเลย
อ๋อเป็นชุดฟอร์มของนี่วะ
แต่ละภาคแต่ละภาค
อ๋อ
ของเฮา
โอ้
ของเฮาขาขา
โอ้ดีเว้ยมีกำหนดการบอก เข้าท่า
มันก็ พันพันกว่าคนคนมันหลาย
ไปหาหมองนั่ง จะยืนอยู่ไหม โอ้โห นั่งอยู่เต็มเลย